ด่วน ใบเตยสุธีวัน นอนคุกต่อญาติยื่นเงินสด 5 ล้านวืดปล่อยตัวชั่วคราว เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ของวงการบันเทิง เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 มีคำสั่งฟ้อง ดีเจแมนใบเตย สุธีวัน ในคดีฉ้อโกงแชร์ฟอเร็กซ์-3D กับพวกจำนวน 3 ข้อหาและนำตัวทั้งหมดยื่นฟ้องต่อศาลอาญารัชดา ขณะที่ญาติของทั้งคู่ได้ขอยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกัน แต่ศาลไม่ให้ประกัน ดีเจแมนใบเตย สุธีวัน ระบุพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรงหากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวมีเหตุอันควรเชื่อว่า จำเลยจะหลบหนีก่อนคุมตัวส่งเรือนจำก่อนที่ทนายความอัปเดตความเป็นอยู่ ใบเตยสุธีวัน นั้นก็ได้ตัดผมสั้นแล้วหลังเครียดกินได้แต่นมจืด และด่วนล่าสุด ใบเตยสุธีวัน นักร้องดัง ต้องนอนคุกต่อหลังญาติได้ยื่นเงินสดจำนวน 5 ล้านบาท ประกันปล่อยตัวชั่วคราวโดยงานนี้ผู้สื่อได้ข่าวรายงาน ก่อนหน้านี้ญาติของนักร้องสาว เคยยื่นคำร้องเป็นเงินสดจำนวน 5 ล้านบาทขอปล่อยชั่วคราวมาแล้วครั้งหนึ่ง วันที่พนักงานอัยการนำตัวมายื่นฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญา แต่ศาลอาญาไม่อนุญาตปล่อยชั่วคราว เนื่องจากเห็นว่ามีการกระทำเป็นขบวนการ มูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมาก ส่งผลเสียหายวงกว้าง พฤติการเป็นเรื่องร้ายแรงและจำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับพวกกระทำความผิดหลายกรรม หากปล่อยชั่วคราวเกรงจะหลบหนี